ธกส.เปิดให้กู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 10,000 บาท มาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับธกส.ร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 เคียงข้างคนไทย มอบสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพื่อเสริมสภาพคล่องการดำเนินชีวิต ภาวิกฤตโควิด -19 วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน 10,000 บาทครับ อัตราดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือน ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรก ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับ โดยแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อผ่าน Line Official BAAC Family นะครับ BAAC Family ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ครับพี่น้องครับ ท่านที่สอบถามหมอชาติเรื่องเกี่ยวกับการกู้เงินอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ธกส.เปิดให้ท่านกู้แล้วนะครับ สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพื่อเสริมสภาพคล่องในการดำเนินชีวิต ภาวิกฤตโควิด -19 นะครับ วงเงินรายละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ติดต่อเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แอดไลน์ BAAC Family นะครับ เพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ ที่ BAAC Family นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 65 นะครับ ที่ Line Official ง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ พี่น้องครับ ก็ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อสำหรับท่านที่สนใจจะรับสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 จากธกส.นะครับ ก็ดำเนินการนะครับ ขอสินเชื่อได้นะฮะที่ Line Official BAAC Family นะครับ ก็ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อกันด้วยนะครับเผื่อว่าพี่น้องท่านไหนที่มีความจำเป็นจริงๆนะครับ ก็จะได้รับเงินกู้ในส่วนนี้ไป ก็จะได้บรรเทาความเดือดร้อนไปในระดับหนึ่งนะครับ ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ